สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็นะครับ ผมจะนำนะครับนี่ครับธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ มาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ แบบนี้นะครับเป็นธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ที่เคยออกใช้นะครับ ในรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ เป็นแบงค์ร้อยนะครับแบงค์ร้อย นักสะสมเขาเรียกว่านะครับแบงค์ร้อยแบบนะครับเรือหงส์ครับ ด้านนี้ครับก็จะมีเรือที่นั่งพระสุพรรณหงส์นะครับมีความสวยงามนะครับผมนี่ครับ นะครับ เอฟ ซี แล้วก็หลายๆท่านคงจะเคยเห็นนะครับผมก็เคยใช้นะครับ แบงค์ร้อยนี้เป็นอ่า เป็นไอ้แบงค์ร้อยแบบแบบที่สิบนะครับผมแบบที่สิบนะครับ ที่นำออกมาใช้หมุนเวียนนะครับผมอันนี้เป็นแบงค์ร้อยปกตินะครับที่ผม นำมาเป็นตัวอย่างนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับถามมานะครับไม่มีคลิปแบงค์ร้อยเรือหงส์เลยไม่ทราบว่าอ่าผมรับซื้อหรือเปล่านะครับแบงค์ร้อยเรือหงส์นี่ผมยังไม่เคยทำคลิปประกาศรับซื้อเลยนะครับ ไอ้อันนี้ผมเพิ่งได้มาครับเนี่ยผมเพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองครับ ยังไม่มีเวลาได้ทำคลิปเพราะว่าได้มาได้ของมาเยอะมากครับก็เอามาให้ดูนะครับด้านหน้าด้านหลัง นะครับ สภาพที่เคยเล่นกันนะครับในวงการนักสะสมนะครับที่ร้านใหญ่ๆเขาขายครับก็ถ้าสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้เลยนะครับ อ่าใบสวยงามนะครับก็หลักก็เล่นกันหลักพันนะครับ คือแบงค์เนี่ยอ่าผมจะบอก เอฟ ซี ยังไงดีนะครับแบงค์เนี่ยมันไม่มีราคาที่ ที่มันแน่นอนเหมือนกับเหรียญนะครับเหรียญก็คือว่า ถ้าส่งรูปส่งอะไรมาให้เนี่ยสมมติเป็นเหรียญแท้น่ะแม้กระทั่งเหรียญแปลกนะครับคือ มันก็สามารถประเมินราคากันด้วยสายตากันได้เลยแต่ว่าแบงค์เนี่ย คือบางคนก็ชอบ ชอบแล้วก็ให้ราคาสูงด้วยนะครับ ถามว่ามี grading ไหมก็มีเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ก็มีการนะครับแบงค์สวยๆนะครับก็ส่งไปเกรดนะครับ ก็ได้นะครับเกรดมานะครับผม ก็ได้เกรดมาก็เป็นเหรียญเหรียญนี่แหละครับเหรียญเราเหมือนกันนะครับเหรียญสวยๆนะครับก็ส่งไปเกรดนะครับพอส่งไปแล้วก็ได้ เอ็ม เอส มานะครับ ก็เอามานะครับเพิ่มมูลค่าของเรานะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการจัดส่งเกรดนะครับผม ก็จะมีค่าค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็คือถามว่าเล่น ยังไงครับก็เล่นดูเลขครับเหมือนเดิมนะครับ เล่นเหมือนเดิมถ้าเลขสวยนะครับเลขสวยเลขที่เข้าตำรานะครับเลขสวยก็มีราคานะครับรับซื้อนะครับ ถ้าสภาพแบบนี้ก็เล่นกันราวๆแปดเก้าร้อยครับเนี่ยแปดเก้าร้อย ถ้าราคาซื้อเข้าก็ไม่ถึงนะครับราคาซื้อเข้าก็ราวๆ สี่ร้อยห้าร้อยนี่นะครับ ห้าร้อยหรือหกร้อยครับแล้วแต่ตกลงกันคือมัน ราคามันยืดหยุ่นได้นะครับถ้าคนซื้อเขาชอบมากเนี่ยเขาจ่ายเขายอมจ่ายนะครับ เขายอมจ่ายอย่างเช่นเลขตองเนี่ยตองหนึ่งตองสองถึงตองเก้าเนี่ยครับ ตองทุกตัวเลยครับไม่ใช่ตองแค่ ไม่ขออภัยครับ ไม่ใช่ตองแค่สามตัวหลังนะครับเนี่ยไม่ใช่ตองแค่สี่สี่สี่อย่างเงี้ย มันจะมันจะตองตั้งแต่เลขหลักหนึ่งเลยมาสี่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 อย่างเงี้ย ตองแล้วก็ แพงนะครับหลักพันนะครับเล่นกันหลักพันหลายพันด้วยครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็เป็น นะครับเป็นแบงค์นะครับแบงค์นี้ก็ออกมาโดดๆนะครับไม่มีเพื่อนนะครับก็หมายความว่าคือก็จะมีแบงค์ร้อยอย่างเดียวเลยไม่มีแบงค์บาทแบงค์ห้าบาทแบงค์สิบบาทแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบไม่มีแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยครับ ออกมานะครับแบบที่สิบเนี่ยออกมาแบบนี้เลยโดดๆเดียวๆครับ ไม่มีเพื่อนนะครับก็จะมีตรงกลางใบก็จะมีนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สวยงามนะครับ นี่ครับ แบบประดานะครับ ก็ ผ่านไปนะครับแบงค์นะครับผมแบงค์ผ่านไป อ่า ต่อไปนะครับ ก็มาดูครับมามาดูอ่าไอ้ธนบัตรนะครับฉบับละร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับเนี่ย แบบเนี้ย นะครับ ถ้าให้ดูแบบเนี้ย เอฟ ซี จะรู้ไหมครับว่าเป็นธนบัตรนะครับ ร้อยบาทแบบไหนนะครับ ก็อาจจะดูยากหน่อยบางคนก็ เล่นนะครับเกี่ยวกับแบงค์นะครับก็ดูออกเลยนะครับ นี่เป็นธนบัตรนะครับร้อยบาทแบบมีฟอยล์ครับ พลิกมาด้านหลังครับ นี่ครับ อันนี้คือเลิกทาสครับ หรือเรียกย่อๆว่าแบงค์ร้อยเลิกทาสครับแบบที่สิบห้า เอฟ ซี ก็จะมีแถบฟอยล์เนี่ยครับเนี่ย แถบฟอยล์ตรงนี้ครับเนี่ย เรียกว่าแถบฟอยล์นะครับเนี่ยแถบฟอยล์ อันนี้ก็ได้มานะครับไม่ใช่ไปซื้อในกลุ่มนะครับก็ได้มาพอดีเข้าเซเว่นวันนั้นเขาพนักงานทอนมาให้ครับ เล่นกันก็ ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆครับเล่นกันก็เกินหน้าแบงค์ไปไม่มากครับ ก็เหมือนเดิมครับสูตรการเล่นแบงค์ก็คือเลขสวยครับเลขตองเลขเรียงเลข กระจกเลขสลับนะครับก้าวหน้าก้าวหลังแล้วแต่คนจะเล่นครับ แต่ ฐานลูกค้าของผมเนี่ยผมแบงค์ผมไม่ค่อยมีครับ ก็ถามว่ารับซื้อไหมคือถ้าเลขสวยจริงๆอ่ะถึงจะรับซื้อครับไอ้เลขตองเลขเรียงเลขอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเลขกระจกเลขอะไรเนี่ยมัน บางคนก็ไม่ชอบนะครับเลขมันยังไม่สวยพอหรือไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นเรื่องของแบงค์นะครับแต่ลูกเล่นเยอะไหมเยอะครับ แบงค์นี่ แบงค์นี่มีอะไรนะครับหลายๆอย่างน่าค้นหามากกว่าเหรียญนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันก็ตายตัวแล้วเนาะ เหรียญประเภทนี้ซื้อแบบนี้อย่างแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญปกติอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเช่น ห้าสี่หกเงี้ยเล่นกันยังไงครับเล่นกันก็คือถ้า ดูแค่ปีครับเนี่ยหนึ่งดูแค่ปีมีราคา รับซื้อสี่ร้อยบาท ถ้าดูแล้วนะครับเป็นแบบว่าไม่มีขีดเส้นหน้าบอเนี่ยบริเวณกระเบื้องเนี่ยไม่ไม่มีขีดเส้น บอยไม้คำว่าบาทเนี่ยครับถ้าซูมดูแล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูเนี่ย ไม่มีขีดนะฮะเนี่ยเนี่ยสมมุติว่ามันมันมันไม่มีขีดอย่างเงี้ย นักสะสมก็บอกว่ามันเป็นบล็อกหายากนะครับมันเป็นบล็อกที่อยู่ในแผงเหรียญ เขาก็ปรับเพิ่มราคาให้จากสี่ร้อยเป็นพันหนึ่งนะครับ ร้านก็ รับซื้อแพงขึ้นนะครับประมาณนี้เพราะมันหายากครับ ความหายากก็มีส่วนนะครับในการทำให้ราคาเหรียญเนี่ยพุ่งขึ้น ก็นะครับมันก็มันต่างจากจากแบงค์เนี่ยนะครับต่างจากแบงค์นี่แหละนะครับผม นะครับ แบงค์เนี่ยข้อเสียคือเก็บรักษายากนะครับ เอฟ ซี ไม่เหมือนเหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญพวกอะไรเนี่ยเก็บรักษาง่ายนะครับผม ดูลายเส้นดูอะไรครับเนี่ยคมชัดนะครับชัดอยู่นะครับผม ถ้าถามว่าผมชอบแบงค์หรือเหรียญนะครับก็ชอบทั้งสองอย่างนะครับแล้วแต่ มันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่ เรากำหนดขึ้นนะครับก็เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนกัน นะครับเราไปอยากได้ของเขาเราก็ต้องเอาเงินไป มันไปแลกมาหรือไปซื้อมานะครับ ตามมูลค่านะครับ นะครับรัฐมนตรีกับผู้ว่าการ ธนาคารแห่งประเทศไทย ทุกแบงก์ก็จะเขียนว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายครับ เอฟ ซี นะครับ ก็จะมี ครับ พระปราภิไธยนะครับพปร อันนี้ก็พระพักตร์ของ อ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับผมก็ฉลองพระองค์นะครับด้วยนะครับเสื้อนะครับ อันนี้เลขปกตินะครับเลขปกติลายน้ำก็ปกตินะครับ นะครับ รุ่นนี้ก็นักสะสมบางคนก็สะสมกันเยอะนะครับเรียกว่าแบงค์ร้อยเลิกทาสครับเนี่ย แบงค์ร้อยแบบเลิกทาสนะครับ เอฟ ซี นี่ครับอันนี้ก็ ไอ้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเราตอนนั้นก็ฝรั่งมา ติดต่อค้าขายนะครับกันมาก ก็มาตั้งแต่รอสามแล้วนะครับพวกครับก็มีการนะครับแลกเปลี่ยนนะครับ การค้าการขายนะครับระหว่างกันนะครับพวกภาษานะครับแล้วก็ วัฒนธรรมนะครับ ระหว่างนะครับชาติตะวันตกนะครับกับชาติเอเชียนะครับนะครับ เนี่ยครับ และก็นะครับด้วยนะครับพระปรีชาสามารถนะครับของพ่อหลวงของเรานะครับตั้งแต่สมัย ปฐมวงศ์จักรีนะครับรัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้าเป็นต้นมานะครับก็ทำให้นะครับประเทศไทยนะครับอยู่รอดนะครับไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นนะครับของชาติตะวันตกนะครับตั้งแต่นั้นมานะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับก็นะครับ ประเทศไทยและคนไทยนะครับก็ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยแบบว่า อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะครับด้วยพระบารมีนะครับปกเกล้าปกกระหม่อมของ องค์ในหลวงของเรานั่นเองนะครับผมทุกพระองค์นะครับผม นี่นะครับก็เป็น ประวัติความเป็นมานะครับผมแบงค์ร้อยเลิกทาสครับผมแบบที่สิบห้านะครับ เอฟ ซี ก็นำมาให้ เอฟ ซี ดูนะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอนะครับจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับ เหรียญธนบัตรและของสะสมนะครับแบบไหนยังไงนะครับหรือต้องการ ส่งรูปนะครับมีของสะสมมีเหรียญนะครับผมมีแบงค์นะผมอยากให้ ทำการประเมินให้ผมหน่อยนะครับก็สามารถแอดไลน์มานะครับผมศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้าครับผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับและให้กำลังใจนะครับช่องบรบือรักเหรียญมาโดยตลอดนะครับก็ ฝากนะครับกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่ช่องของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกราบสวัสดีครับผม